สวัสดีจ้า ทักทายตอนเช้า มื้อนี้แดดออกแดดดี มาจ้ะ หลังจากที่ไปฝึกงานมาหลายอาทิตย์ละ ประมาณ6อาทิตย์แต่ไปฝึกงาน แต่ว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อแรกที่แบบมาโรงเรียน ตอนนี้กำลังย่างไปโรงเรียน เพราะว่าเมื่อกี้ขี่รถมากับน้าจำรัด ตอนยามมื้อเช้าก็ขี่รถมานำเพิ่นอยู่ เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่เมืองนี่ก็เลยแบบมันก็เลยง่ายก็เลยบ่ได้ไปนั่งแออัดอยู่เทิงรถบัสมาโรงเรียน แต่ว่าขากลับก็สินั่งรถบัสเมือขากลับมาโรงเรียนนั่งรถมานำเพิ่นแล้วก็ขากลับก็นั่งไอ้รถบัสมา แต่ว่านี่จ้ะทางไปโรงเรียนก็สิประมาณนี้ อยู่นี่ก็โอเคอยู่นะ มันอยู่อีกเมืองหนึ่งอันนี้โบสถ์สภาพอากาศมื้อนี้ก็โอเคบ่เลวร้ายคือแบบเย็นเย็นแบบเย็นแบบเย็นยามมื้อเช้าก็เย็น แต่ว่าแบบยามมื้อบ่ายๆมาก็สิแดดออก <coughs> เออรถบัสผ่านมีขับจ้าอยู่นี่แบบส่วนมากก็บ่ส่วนมากแต่ว่าก็แบบเท่าๆกันล่ะสิแบบเป็นแม่หญิงขับไหมแม่หญิงขับรถบัสไหม คืออยู่นี่ถ้าเกิดว่าแบบมีใบขับขี่ก็สิเป็นแม่หญิงหรือผู้ชายก็คือขับได้เบิดจั่งซี้แหมข้ามทางแล้วเด้อบัดนี้ต้องท่าสัญญาณไฟ ถ้าเป็นไฟเขียวถึงจะข้ามได้ แต่ว่าถ้าเป็นไฟแดงข้ามบ่ได้นะจ๊ะ ถึงแม้ว่าจะบ่มีรถ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดอิหยังขึ้นแล้วก็มันแบบ ประกันเขาสิบ่จ่าย <laughs> ถ้าเกิดว่าแบบเกิดอิหยังขึ้นจั่งซี้แหม เพราะว่าเราเฮ็ดผิดกฎจราจรแหม นี่สวนจ้า สวน มาถามหมู่ มันเขียนมาบอกเราว่าแบบ เออกำลังใกล้สิฮอดแล้วนะ อ๋อ นางมาแล้ว ทุกคนเห็นนางบ่ มันมืดแหม นางมาแล้ว <laughs> มันคือมาลัดแต่เช้าแท้โอ้ย ทุกคนจ๋าบ่ได้พ้อกันมาประมาณ6อาทิตย์6อาทิตย์ที่ผ่านมาบ่ได้พ้อกัน
Vloggerin oder was?
ทุกคนจ๋านี่เอริค่ะจ้าเอริค่ะนางชื่อเอริค่ะ
Hä?
เอริค่ะ
Was machst du da?
นางมาละ ปกติก็พอบอกว่าแบบเอ้ย พ้อกันอยู่หน้าโรงเรียนเด้อเพราะว่าเฮาบ่มันแบบ ชั่วโมงเฮาบ่ฮู้แหมว่ามื้อนี้อะต้องไปเรียนห้องใดเพราะว่าอยู่ในเว็บของโรงเรียนน่ะ มันบ่ขึ้น
Einfach
ก็เลยแบบ ก็เลยบ่รู้ว่าสิไปอัน พ้อกันอยู่ห้องใดจั่งซี้แหมมื้อก็เลยว่าเออคันซั้นก็ท่าอยู่หน้าแบบ อยู่หน้าโรงเรียนเด้อเบิ่ง ทุกคน สวนสาธารณะจ้า โอ้จ้ามาถึงแล้วจ้าหน้าโรงเรียน แผนกพยาบาลจะเป็น ประมาณนี้เพราะว่าที่จริงอ่ะมันอยู่โรงเรียนมันก็โรงเรียนใหญ่แม่นบ่ล่ะ แต่ว่า ตึกพยาบาลน่ะเขาแยกออกมา มันก็เลยแบบมีแค่ตึกเดียวจั่งซี้แหมแล้วโรงเรียนแบบ เบิ่งรั้วโรงเรียนจ้าโปร่งใสมากจ้า โปร่งใสมาก นี่จ้ะ ย้อนแสงจักหน่อย มีส่ำนี้ล่ะตึกพยาบาล เลยไปนี่แล้วก็ ไปสุดอยู่ทางพู้น เป็นตึกแบบ ส่ำนี้ล่ะ แล้วก็ข้างหลังมีนิดนึง มีแค่นั้นเลย